จอมหลุดเผยชื่อสี Galaxy S25 Series แบบทางการ พร้อมความจุทั้งหมดที่มีให้เลือก ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือวันเปิดตัวของ Samsung Galaxy S25 Series ที่มีลุ้นอาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 มกราคมปี 2025 แล้วครับ ซึ่งข้อมูลข่าวหลุดต่างๆ ก็หลุดออกมาเช่นกันครับ ล่าสุดจอมแม่นรายหนึ่งก็ได้เผยชื่อสีทางการ และตัวเลือกความจุแต่ละรุ่นออกมาให้เราได้ชมกันด้วยครับ โดยจอมแม่นได้เผยข้อมูลชื่อสีหลักทางการของแต่ละรุ่นตามนี้ครับ Galaxy S25 และ Galaxy S25 Plus มีสี Silver Shadow Navy Mint และ Ice Blue Galaxy S25 Ultra มีสี Titanium White Silver Titanium Silver Blue Titanium Grey Titanium Black ส่วนความจุของแต่ละรุ่นมีตามนี้ครับ Galaxy S25 มีรุ่นรอม 118 GB และรุ่นรอม 256 GB Galaxy S25 Plus มีรุ่นรอม 256 GB และรุ่นรอม 512 GB Galaxy S25 Ultra มีรุ่นรอม 256 GB รอม 512 GB และรุ่นรอม1 TB คาดว่าเรื่องแรมก็จะเป็นไปตามข่าวลือก่อนหน้านี้ที่เผยออกมา ว่าจะเริ่มต้นที่ 12 GB และ 16 GB เฉพาะรุ่นรอม 512 GB และ1 TB ใน Galaxy S25 Ultra ครับ